ปีนี้ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม อีกเจ็ดปีข้างหน้าฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ร่วมออกแบบสังคมมุสลิมไทยอีกเจ็ดปีข้างหน้าในรายการเปลี่ยนมุสลิมไทย สิบสี่ สี่สิบ ร่วมออกแบบสังคมมุสลิมไทยโดยเลขาธิการอาเซียน ดอกเตอร์สุรินทร์พิศสุวรรณ ดำเนินรายการโดยคอลิดปู่ทอง
มีหะดีษอีกอันหนึ่งบอกว่าความรู้เนี่ยเป็นของมุสลิมที่ตกหล่นหายไป We lost it along the way. ไปพบที่ไหนก็ตามแต่มีสิทธิ์ที่จะเคลมกลับ มีสิทธิ์ก่อนคนอื่นที่จะเคลมกลับ ปัญหาคือเคยใช้สิทธิ์นี้บ้างหรือเปล่า เคยใช้สิทธิ์เต็มที่พอเพียงไหม In my observation, in my personal experience, education is not the highest agenda in Muslim families. Sorry to say that. เพราะมานี่ถ้าไม่พูดความจริงไม่รู้จะมาทำไม เพราะมานี่เพื่อมาเตือนให้รู้ว่าเวทีอาเซียนเนี่ยกำลังรออยู่ ไม่เก่งจริงสู้เขาไม่ได้ ไม่เก่งจริงอย่าขึ้นไปไม่เก่งจริงเพื่อนต่อยตกเวที สิบประเทศหกร้อยล้าน ขณะนี้แข่งขันกันสอนให้คนของตัวเอง ขึ้นมายืนตรงกลางหน้าเวที front center looking out ready to fight ทุกประเทศเทรนให้คนของตัวเองมายืนอยู่กลางกลางเวทีแนวหน้า ไม่ใช่ข้างเวทีฝั่งโน้นไม่ใช่ข้างเวทีฝั่งนี้ไม่ใช่อยู่หลังเวที ไปแอบอยู่หลังม่าน No, everybody ทุกประเทศเทรนคนให้พร้อมที่จะมายืนอยู่กลางเวทีแถวหน้า front center front center Can we do that here? ที่บอกว่า สุเราะห์แรกของกุรอานอิกเราะ บอกว่าจิบรออีลเอาวะฮีลงมาให้มุฮัมมัด คำแรกประโยคแรกอิกเราะจงอ่านและนี่คือที่มาของคำสั่งให้เรียนหนังสือ ในครอบครัวมุสลิมอย่างน้อยๆในประเทศไทย การศึกษาไม่ใช่วาระแรกของครอบครัว รถคันใหม่ป้ายแดงสำคัญกว่าการศึกษาของลูก ต่อเติมห้องรับแขกพรมในบ้านตู้เย็น ไฟฟ้าโทรทัศน์สำคัญ กว่าการศึกษาของลูก จึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ครับเปลี่ยน mindset เปลี่ยนระบบคิดเปลี่ยนวิธีคิด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ Welcome ใครที่จะเตรียมตัวคนของเราได้ขึ้นเวทีอาเซียน โรงเรียน มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาผู้ปกครองต้องเห็นความสำคัญของการศึกษาของลูก แล้ว เด็กเองลูกเองนักเรียนเอง The schools, the universities, the institutions of learning, higher learning must commit themselves to train the best out so that they can join ASEAN, so they can get onto the stage of ASEAN, so that they can climb the ladder onto the platform of ASEAN. The parents พ่อแม่ผู้ปกครองต้องเข้าใจว่าการศึกษาของลูกอนาคตสำคัญ ลูกเองหลานเองนักเรียนเองนักศึกษาเองต้องรู้ว่า อนาคตข้างหน้านี่มันต้องแข่งขันกับคนอื่นมากมายมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่ใช่กลับไปบ้านแล้วขอปสก ยางที่มีอยู่ยี่สิบไร่ ลูกแปดคนแบ่งกันไปแบ่งกันมาได้คนละสองไร่ครึ่ง แล้วรุ่นต่อไปก็เล็กลงไปอีก แล้วมันจะมีอะไรเหลือ ทะเลก็หมดปลาก็หมด กุ้งก็หมดหอยก็หมดหมึกก็หมด แล้วมันจะเหลืออะไรให้ อายัดกุรอานที่บอกว่า ซูเราะตุลจุมอะห์ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู อิซานูดิยลิศศอลาติฟียอมิลจุมอะห์ฟัสอูอิลาซิกริลลาห์ วะซารุลบัยอ์ซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะอ์ละมูน ใครอยากรู้คำแปลไปถามอาจารย์วรวิทย์ แต่ประโยคนี้สำคัญ วะอิซาคุซิยติศศอลาตุฟันตะชิรูฟิลอัรฎิวับตะกูมินฟัฎลิลลาห์ เสร็จละหมาดวันศุกร์ เสร็จละหมาดไหนก็ได้แต่มันอยู่ในอายัดที่เกี่ยวกับวันศุกร์ เสร็จละหมาด ให้กระจายไปบนผืนพิภพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนพื้นแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไปแสวงหาริซกีของอัลลอฮฺฟะฎลุลลอฮ์ ตอนที่เป็นสังคมเกษตร when we were an agro society, what tools do you need to go and find Fadlullah? You need a you need a ปะกังปะกังนะพระเขาเรียกอะไรนะ You need จอบ you need เสียม you ไปขุดโคนต้นปาล์ม you ไปขุดโคน you ไปขุดคันนา You work with those simple tools in traditional society. Now between Thailand and Malaysia we have seven thousand square kilometers. In front of Songkhla, in front of Patani, in front of Narathiwat มี เจ็ดพัน ตารางกิโลเมตรอยู่ในทะเลก้นของอ่าวไทยหน้าสงขลาหน้าปัตตานีหน้านราธิวาส เป็นเขตพัฒนาร่วมซื้อได้ เครื่องบินเร็วที่สุดใหญ่ที่สุดเท่าไหร่ก็ซื้อได้ ถามว่าอันนั้นคือการพัฒนาหรือเปล่า ภาษาเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าอันนั้นคือ ความทันสมัย modernity ไม่ใช่การพัฒนา เพราะนั่งเก็บค่าตงอะ ใครหาเงินนี้มาให้ฝรั่ง ใครมาสำรวจฝรั่งใครมากลั่นฝรั่งใครมาขุดฝรั่งใครเอาไปขายให้ฝรั่งใครเก็บเงินให้ฝรั่ง แต่พอเขามามาเลเซียเขามาถึงกัวลาลัมเปอร์เขาบอกอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือสิ่งที่อยากเห็น This is what we want to see in our part of the world, but we couldn't have it because in Malaysia there is real development here. สมองความรู้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ That's the difference ความแตกต่างที่ดรมหาเดรสร้างให้กับมาเลเซีย เพราะฉะนั้น มันต้องช่วยตัวเอง วิธีแบบนี้คือวิธีการ เตรียมตัวด้วยตัวเอง ให้ตัวเองเข้มแข็ง ยืนอยู่บนลำแข้งลำขาของตัวเองได้ขึ้นเวทีอาเซียนได้ไม่มีใครมาช่วยได้ถ้าท่านไม่ช่วยตัวเอง ผมไปอยู่มาสี่ปีครึ่งในตำแหน่งนี้เหลืออีกห้าเดือน สิ่งที่เป็นห่วงก็คือ ครึ่งที่เป็นพวกเราเนี่ย จะอยู่ครึ่งไหนของอาเซียน ครึ่งที่เท่าเพื่อน ครึ่งที่ล้ำเพื่อน ครึ่งที่ตามหลังเพื่อนนิดนึง หรือครึ่งที่ตามหลังเพื่อนแล้วก็ต่ำกว่าเพื่อน นั่นคือคำถามสำหรับทุกคน Where would the half of the Malays, of the Muslims be in this new community of ASEAN? Equal with others, the other half, behind the other half, ahead of the other half, or behind and lower than the other half? นะอูซุบิลละห์ท่านจะต้องเป็นผู้ตัดสิน ถึงเรียกร้องขณะนี้ ก็ให้ให้ความสำคัญกับการศึกษาการเตรียมตัว ที่เรียกร้องขณะนี้คือสี่ร้อยกว่าโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามที่เรียกว่าปอนเนาะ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  รวมทั้งปอนเนาะบันตานด้วยเนี่ย ต้องปรับตัวเองให้เป็น แหล่งความรู้ ทุก ภาค ทุกส่วนทุกกระแส ให้มันสมกับบอกว่าคำแรกของกุรอานคืออิกเราะ ให้มันสมกับที่นบีว่าอุตลุบุลอิลมะวะลาฟิศซีน ให้มันสมกับที่อัลลอฮ์บอกว่าจงออกไปแสวงหาริสกีของอัลลอฮ์ทั่วผืนแผ่นดินแต่ออกไปไหนไม่ได้ เพราะยังไม่มีเครื่องมือที่จะออกไป เราถึงอยากให้ปอเนาะทุกแห่งสี่ร้อยกว่าแห่งผลิต ปีหนึ่ง ห้าพัน คนที่จบม หก จบมัธยมจากปอเนาะในประเทศไทยทั้งที่นี่และที่ภาคกลาง ภาคกลางภาคใต้ตอนกลาง five thousand high school graduates coming from the madrasa, the pondok in southern Thailand and in central Thailand.
ฮับบะตุสเซาดะห์เป็นยาบำบัดทุกโรคเว้นแต่ความตาย ฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยแร่ธาตุฟอสเฟตธาตุเหล็กฟอสฟอรัสคาร์โบไฮเดรตและสารเบต้าแคโรทีน ติดต่อด่วน ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง หก ศูนย์ ถึง หกสอง สุดยอดสมุนไพรที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในทศวรรษนี้แกรกคูยายอดนิยมที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภคทั่วประเทศแกรกคู ช่วยปรับสมดุลในร่างกายบำรุงเลือดฟื้นฟูตับกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศ แกรกคูมีส่วนผสมของยาจีนหลากหลายชนิด อาทิอี้อี้หยิงเน็กกุยเกากี้จี้อิงเอียงคักและตังถังเช่าได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาทะเบียนยาเลขที่ จี สี่ แปด หนึ่ง ทับ ห้าสิบสาม และขอแนะนำน้องใหม่ของแกรกคูสามตัว ตัวที่หนึ่ง สำหรับผู้ป่วยโรคเกาต์รูมาติก รูมูตอยด์ปวดข้อปวดเข่า กระดูกงอกตามอวัยวะต่างๆ สาเหตุเกิดจากกรดยูริกมากเกินไป ขอแนะนำยาดีที่ชื่อแกรกซี สอง ยาแพนทูรา ยาบำรุงร่างกาย บำรุงเลือด บำรุงไต ฟื้นฟูภาวะไตที่อ่อนแอ บำบัดโรคเบาหวาน ควบคุมน้ำตาลในเลือด แก้กระหาย ขอแนะนำยาดีที่ชื่อยาแพนทูรา และ สาม ยาแคปซูลแท็กก้า ช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก ปวดหลัง ปัสสาวะขัด กระปริกกระปรอย อย่าปล่อยให้อาการเหล่านี้เป็นปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไป ผลิตภัณฑ์ในเครือเกรกคู เกรกคูกล่องละ ห้าร้อย บาท พิเศษ ซื้อ สี่ กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ลดทันที ห้าร้อย บาท ยาเกรกซี ยาแพนทูรา และยาแทร็กก้า ทานเดือนละ สอง กล่อง กล่องละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อ สอง กล่อง ลดทันที ห้าร้อย บาท รับตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก ติดต่อด่วน โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า และ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สาม หก ศูนย์ สาม แปด นึกถึงยาดี ยาดัง ยาคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ในเครือแกรกคู
คุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ สนิมเหล็ก สนิมน้ำ คราบทองเหลือง ตะกันหินปูน คราบสกปรกฝังแน่น ขจัดออกยากสิ้นเปลืองเวลา เรามีวิธีที่ง่ายและเร็วกว่า ด้วยผลิตภัณฑ์ขจัดคราบสนิมโลหะเซอร์เจมส์ เพียงหยดน้ำยาแล้วเช็ดออกเบาๆ คราบสนิมต่างๆ และตะกันหินปูนจะสลายไป สะอาดสดใสเหมือนใหม่ เห็นผลได้ใน สาม วินาที ชุดผลิตภัณฑ์ขจัดคราบเซอร์เจมส์หนึ่งชุด ราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาท พิเศษสุด วันนี้เราขายเพียง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าท่านโทรมาภายใน สิบ นาที ซื้อ หนึ่ง ชุดแถม หนึ่ง ชุดฟรี เซอร์เจมส์แรง เร็ว ใน สาม วินาที
But they cannot get into universities. They cannot get into medical schools. They cannot get into engineering schools. They cannot get into law schools. They cannot get into economics. They cannot get into computers because the foundation in the pondok is not good enough. ไม่ดีพอ ฐานที่ได้มาจากปอเนาะไม่ดีพอ ปอเนาะต้องใฝ่ฝันที่จะเป็นภาษาของกุรอานอีกอะมัจมะอัลบะฮรัยน์ ในซูเราะตุลกะฮฟี นี่เลขาธิการอาเซียนพูดนะไม่ใช่อิหมัมมา อ่านคุตบะห์ ในซูเราะตุลกะฮฟีนบีมูซาพูดกับลูกน้องฟาตาฮู ว่าฉันจะไม่หยุดยั้งการแสวงหาความรู้จนกระทั่งกระทั่งฉันไปบรรจบ ไปบรรลุ ไปพบกับสถานที่หนึ่งที่เรียกว่ามัจมะอัลบะฮรัยน์ น้ำสองน้ำทะเลสองทะเลบรรจบกัน จะไม่หยุดยั้งการแสวงหาความรู้นี้จนกว่าจะถึงมัจมะอัลบะฮรัยน์ นักตัฟซีรนักประวัติศาสตร์ นักโบราณคดีโต้เถียงกันตลอดประวัติศาสตร์ intellectual history of Islam. Where is that Majma' al-Bahrain ที่มูซาอะลัยฮิสสลามพูดถึง หลายคนบอกว่าเป็นโลกของเปอร์เซียอิหร่านอดีตอารยธรรมใหญ่โต มาจูซี บูชาไฟ ก่อนอิสลามใหญ่โตมโหฬาร อีกอารยธรรมหนึ่งคือโรมันใหญ่โตมโหฬารทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดรอบๆมาถึงปาเลสไตน์ สองทะเลนี้ทะเลอาหรับทะเลอาระเบียทะเลเปอร์เซียกับทะเลของโรมันมาเจอกันตรงนั้นแหละปาเลสไตน์นั่นแหละ จอร์แดนนั่นแหละ รอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ต่อเชื่อมกับ ทะเลแดงและ อ่าวเปอร์เซียนั่นแหละ แต่มีนักตัฟซีรคนหนึ่งชื่ออัลไบดอวีบอกว่าไม่ใช่ และไม่ใช่เป็นสถานที่ทางภูมิศาสตร์ด้วย ไม่ใช่สถานที่ในประวัติศาสตร์ด้วย แต่อัลไบดอวีบอกว่า มัจมะอัลบะฮรัยน์คือที่ที่ความรู้สองกระแสมาบรรจบกัน ไปเปิดดูตัฟซีรอัลไบดอวี สุเราะห์สุเราะตุลกะฮฟีและจะเห็นประโยคนี้ อัลไบดอวีบอกว่าที่นบีมูซาได้มาจากฟิรอูนที่ สร้างพีระมิด เรียน engineer วัดที่ดิน แม่น้ำไนล์ท่วมท้น เสาหลักเสาสคหนึ่งเสานสสามเสา โฉนดหายหมดทุกปีต้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ต้องเรียนวิชาเรขาคณิตมาวัดสามสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมวงกลมเพื่อที่จะ แบ่งสิทธิ์ให้กับเจ้าของเดิมเพราะมันไม่มีอะไรเหลือ ความรู้นั้นในการสร้างพีระมิด engineering ความรู้คณิตศาสตร์ความรู้เรขาคณิต ความรู้ ที่เกี่ยวกับ สถาปนิกสร้างพีระมิด ความรู้นั้นได้มาจากความคิดของมนุษย์ ได้มาจากฮิกมัตของมนุษย์ได้มาจากอากัลของมนุษย์ ปรบมือรับต้อนต้อนรับท่านเลขาธิการสปตหน่อยครับ <coughs> แสดงว่าผมต้องหยุดแล้ว ความรู้นั้นคือความรู้ที่ได้มาจากอากัลของมนุษย์ สายทานหนึ่ง อีกสายทานหนึ่งคือความรู้ที่ได้มาจากวะฮี ยินดีต้อนรับครับท่านนี่ครับ อีกสายทานหนึ่งคือวะฮี และไปอ่านซูเราะตุลกะฮฟี จะมีนบี องค์หนึ่งคนหนึ่งชื่อนบีคิดร สีเขียวเนี่ย อัลไบดอวีบอกว่าคิดรนี่คือตัวแทนของความรู้จากวะฮี อิลมู ที่ได้มาจาก การ ลงวะฮี ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลมูซัมอียะห์ ได้มาจากการฟัง ถ่ายทอดกันมา ปอเนาะทุกปอเนาะสี่ร้อยกว่าปอเนาะในประเทศไทยที่ผลิต ห้าพัน คนต่อปีป้อนเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเข้าไม่ได้เพราะมันมีคอขวดกันอยู่ เพราะมันต้องสอบคณิตศาสตร์สอบวิทยาศาสตร์สอบ คอมพิวเตอร์สอบภาษาอังกฤษหล่นตรงนี้ครับ ระบบมันกันหล่น และพวกนี้ไปไหน กลายเป็นผู้ผิดหวัง กลายเป็นผู้ไม่มีโอกาส กลายเป็นผู้ไม่มี อนาคต นี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาระยะยาวทุกปะเนาะสี่ร้อยกว่าปะเนาะผลิต ห้าพัน กว่าคนต้องทำตัวเป็น อาจเอื้อมที่จะเป็น aspire ที่จะเป็น ไฟฝันที่จะเป็นตัวแบบของมัจมะอัลบะฮรัยน์ทุกโรงเรียน สอนทุกด้านสอนทุกทาง สอนเหมือนที่กุรอานบอกว่า เหมือนอัลไบดอวีตีความกุรอานบอกว่ามัจมะอัลบะฮรัยน์ สองกระแสของความรู้ จากวะฮี จากอากัลของมนุษย์ มูซาคิดรสองคนรวมกัน ลองเอาความคิดนี้ไปคิดดูโต๊ะครูปะเนาะทั้งหลาย ผู้บริหารปะเนาะทั้งหลายเจ้าของปะเนาะทั้งหลาย ทำอย่างไรให้ แต่ละโรงเรียนเป็นมัจมะอัลบะฮรัยน์ขึ้นมาให้ได้ ถ้าทำได้ ลูกหลานในอนาคตจะมาทำเหมือนที่อาจารย์วันนอว่า เพิ่ม จาก หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ภายในยี่สิบปีเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ภายในสามสิบปีเป็น สามหมื่น ล้าน ภายในห้าสิบปี เป็นห้าหมื่นล้านอินชาอัลลอฮ์ แต่ถ้าเราไม่เตรียมคนเพื่ออนาคต ขึ้นเวทีอาเซียนไม่ได้ ถ้าไม่เตรียมตัวเพื่ออนาคตขึ้นเวทีโลกาภิวัตน์ไม่ได้ เมื่อไปเปรียบเทียบกับคนอื่น The F ขึ้นมาทันที อ่อนเปรี้ยขึ้นมาทันที เสียงกลองตะอุ่นตรงตะอุ่นตรงตะอุ่นตรงตลอดไป ผมมาวันนี้มาเรียกร้องให้เปลี่ยนเกียร์ครับ สำหรับคนที่เคยขับเกียร์เกียร์เนี่ยอย่าให้มันว่าง เกียร์หนึ่งยังไม่พอ เกียร์สองยังไม่พอ นอกจากไล่คนไม่ทันแล้วมันกินน้ำมันเยอะอีก ต้องไปสี่ไปห้าไปหก และระวังอย่าถอยหลัง อีกอันนึงที่มาเรียกร้องวันนี้คือเปลี่ยนเสียงกลองของพวกเรา ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น ตามวิธีการของอาเซียน ไม่ก้าวกระโดด จากตะอุนตงตะอุนตงตะอุนตงเป็นกระดังกระดังกระดังอุนตงก็ยังดี สิบปียี่สิบปีสามสิบสิบปีข้างหน้าเป็นอุนตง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 อินชาอัลลอฮ์ เมื่อนั้น ท่านทั้งหลายจึงจะพร้อม Only then will you be ready to go on the ASEAN stage, to join the ASEAN community, to compete and survive. ต่อสู้แข่งขันกับเขาเอาตัวรอด บนเวทีอาเซียน ถ้าไม่ทำอย่างนั้น นะอูซุบิลละห์ อัลลอฮ์เท่านั้นนะ ที่จะเป็นผู้ปกป้อง องค์สุดท้าย แต่อย่าทิ้งทั้งหมดไว้ให้อัลลอฮ์ อย่ายกทั้งหมดไว้ให้อัลลอฮ์แล้วกลายเป็นเรื่องของการแก้ตัว ว่าไม่ทำเพราะอัลลอฮ์จะต้องทำให้ ไม่ทำเพราะอัลลอฮ์กำหนดทุกอย่างแล้ว We don't have to do anything. Allah decides everything for us. แต่เชื่อไหมล่ะการอพยพของนบีฮิจเราะห์ของนบีวางแผนสามปี ทั้งทั้งที่รอซูลุลลอฮ์มอบให้อัลลอฮ์ก็ได้ แต่ไม่มอบไม่มอบทั้งหมดขั้นสุดท้ายเท่านั้นที่จะมอบ จนตรอกแล้วเท่านั้นที่จะมอบ Only when he is at the end of his own wisdom, then he will say, Ya Allah, help me.
สามปีวางแผนฮิจเราะห์ ปีแรก นำคนมะดีนะห์เข้าอิสลามหกคนส่งกลับ ปีที่สองสิบสองคนส่งกลับได้สิบแปด แต่ฝาก ฝาก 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 เพื่อนฝากลูกน้อง ไปด้วยคนหนึ่ง ปีที่สามถึงอพยพมีการวางแผนเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่อย่างวางแผน หนีเข้าไปอยู่ในถ้ำท่านผู้ว่า ยินดีต้อนรับครับอัสสลามุอะลัยกุม ปรบมือรับท่านผู้ว่าหน่อยครับ ตัวอย่างสุดท้ายที่จะยกให้ดูให้ดูให้ฟัง ว่านบี จนตรอกจริงๆถึงจะมอบให้อัลลอฮ์นอกนั้นดิ้น นอกนั้นวางแผนนอกนั้นใช้สติปัญญานอกนั้นวางนโยบายและวาง กุศโลบายของตัวเองนบีหนีเข้าไปอยู่ในถ้ำกับ ซัยดินาอบูบักร Two of them went into hiding, went into a cave over Makkah. แต่ถ้ามีคนก้มลงดูปากถ้ำมองเข้าไปเนี่ยจะเห็นขาสี่ขายืนอยู่ ไซดินาอุมัรไซดินาอบูบักรเนี่ยขาสั่นแล้ว บอกว่ายารอซูล แต่พวกกาเฟรมันก้มลงดูปากถ้ำไม่มองเข้ามาเนี่ยมันต้องเห็นขาสี่ขามันต้องรู้ว่าเราสองคนอยู่ในถ้ำนี้ จนตรอกแล้ว มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ตอบว่าไงรู้ ยาไซดินาอบูบักร Are you sure only two of us in this cave? The third is Allah subhanahu wa ta'ala. องค์ที่สามคืออัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์จะปกป้องอัลลอฮ์จะปกป้องถ้าอัลลอฮ์จะบันดาลไม่ให้มันก้มลงดู ก็ไม่ก้มดูถ้าอัลลอฮ์บันดาลว่าก้มดูแล้วไม่เห็นขาของเราสองสี่ขามันก็ไม่เห็นนะ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยนบีทำทุกอย่าง วางแผนทุกเรื่อง กำหนดกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ทุก ช่วงของฮิจเราะห์ ผมอยากจะให้พวกเรา อย่าอยู่ แบบ ปล่อยตัวเองไม่คิดถึงอนาคต วางแผนเปลี่ยนแปลง เพราะถึงที่สุดแล้วอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิม ถ้าพวกพวกเขาไม่เปลี่ยน อัลลอฮ์ก็จะไม่ปรับไม่เปลี่ยนสภาพของพวกเขา นั่นคือสัจธรรม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเปลี่ยนเอง ปรับเอง เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง เพื่อความสามารถในการแข่งขันบนเวทีอาเซียนนี้ และชนะคนอื่นเขาหรืออย่างน้อยๆไม่แพ้เขา สู้เขาได้ ฝากไว้เท่านั้นละครับขอให้การประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ขอให้ได้สมาชิกเยอะๆท่านวุฒิสมาชิกและขอให้จำนวนเงินออมเพิ่มจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เป็น สามพัน เป็น ห้าพัน เป็น สามหมื่น เป็น ห้าหมื่น ตลอดไป และวางแผนดีๆ เหมือนนบีวางแผน ทุกขั้นตอนของชีวิตของท่าน พร้อมกับขอดุอาไปด้วย ฝากไว้เท่านั้นละครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ปีนี้ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม อีกเจ็ดปีข้างหน้าฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ร่วมออกแบบสังคมมุสลิมไทยอีกเจ็ดปีข้างหน้าในรายการเปลี่ยนมุสลิมไทย สิบสี่ สี่สิบ ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที และออกอากาศซ้ำ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีร่วมออกแบบสังคมมุสลิมไทยโดยเลขาธิการอาเซียน ดอกเตอร์สุรินทร์พิศสุวรรณ ดำเนินรายการโดยคอลิปปู่ทอง พลาดไม่ได้ทาง YateemtV ที่เดียว